คือต้องยืนยืนยืนนะเขาไม่ให้ยืนตามวัฒนธรรมตามตามวัฒนศาสนา ใช่ อ้าวนิมนต์นิมนต์ แล้วไปถ่ายรูปนะอาจารย์เขาด้วยนะ อุตส่าห์ถ่ายเขาเขาก็ร้องให้ฟังอ่ะ อาจารย์มนต์
ตอนนี้เรามาพักกันที่ วัดไทยลุมพินี นี่ที่ตึกหลังนี้เรานอนค้างกันที่นี่หนึ่งคืน อากาศเย็นสบายดีมากๆเลย นะวัดสะอาดร่มรื่นสวยงาม นะนี่เป็นพระอุโบสถ พระอุโบสถ จตุรมุข นะสร้างได้อย่างสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ นะดังนั้นถ้าใครมีโอกาสไปพัก นะที่วัดไทยลุมพินีแห่งนี้ ก็จะเห็นความสวยงามแบบนี้ นะนี่ก็เป็นสวนหย่อม ซึ่งจัดเอาไว้ต้อนรับ นักท่องเที่ยวชาวไทยได้มานั่งพัก นะดื่มน้ำชากาแฟกันที่ซุ้ม นะบริเวณสวนหย่อมแห่งนี้ วันที่พวกเราไปนั้นเจ้าอาวาสไม่อยู่ นะมีพระลูกวัดออกมาต้อนรับ take care พวกเราอย่างดี ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้เป็นอย่างยิ่ง ตรงนี้เป็นตลาดในเวลาเช้านะมีผักมากมายเลยทีเดียว อย่างที่ทราบกันว่าคนอินเดียนั้น ไม่ค่อยบริโภคเนื้อสัตว์กันเท่าไหร่นัก นิยมบริโภคผักผลไม้แป้ง เป็นหลัก ดังนั้นเมื่อเราขับรถผ่านไป นะจึงได้ถ่ายรูปนะชีวิต นะเวลาเช้าๆนะออกมา ซื้อผัก ซื้อกับข้าว นะของคนอินเดียว่าตลาดเช้าๆของเขานั้นเออเขาวางของขายกันอย่างไรมีอะไรขายบ้าง นี่ก็ดู วิถีชีวิตของเขา นะ ที่อินเดียนั้นผักราคาถูกมากนะเราพกน้ำพริกไป นะไปหาซื้อผักที่อินเดียก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ นะเพราะว่าผักก็คุณภาพดีสารพิษไม่ค่อยมีแล้วก็ราคาไม่แพง รวมทั้งข้าวก็หาซื้อมาหุงเองก็ยังได้ตอนนี้พวกเรา อยู่ที่สถานที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดง ที่เมืองสาวัตถีแห่งนี้ ในวันเพ็ญกลางเดือนแปด ก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งวัน นะนี่คือสถานที่จริงนะ เป็นยอดเขาสูงเลยนะพวกเราก็ขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขานี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์เพื่อที่จะข่มพวกเดรัจฉี ทรงแสดงโดยรับสั่งให้คนปลูกเมล็ดมะม่วง หลังจากที่พระองค์ทรงเสวยเสร็จแล้วลงไปในดิน และพระองค์ก็ทรงใช้น้ำล้างพระหัตถ์รดลงไปบนดินนั้น ปรากฏว่าเมล็ดมะม่วงแตกหน่อออกมา แล้วก็โตพรวดพราดแตกกิ่งก้านสูงถึงห้าสิบศอกเลยทีเดียว ตอนนี้พวกเรา กำลังเดินเข้าไปในวัดเชตวันมหาวิหาร ที่เห็นด้านหน้าโน้นก็คือต้นโพใหญ่เก่าแก่ ซึ่งเรียกกันว่าอานันทโพนั่นเอง ตรงนี้คือบริเวณมูลคันธกุฎี เป็นสถานที่ประทับ ของพระพุทธเจ้า นะสมัยที่พระพุทธองค์ นะเสด็จประทับอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหารแห่งนี้ เราก็ได้ขึ้นมาสักการะนะมากราบสถานที่แห่งนี้ นะ ซึ่ง ถ้าใครมาที่วัดเชตวันมหาวิหารนะก็จะขึ้นมากราบ บริเวณสถานที่แห่งนี้ นะซึ่งถือว่าเป็นที่สำคัญเป็นที่ประทับอยู่ของพระพุทธเจ้าในสมัยนั้น หลังจากที่เราเข้าไปกราบมูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มานั่งสวดมนต์กันที่บริเวณด้านข้าง ซึ่งบรรยากาศดีมากๆร่มรื่นนะ มีต้นไม้ให้ร่มเงา พวกเราจึงสวดมนต์ทำวัดเย็นกันนะบริเวณใกล้ๆ มูลคันธกุฎีแห่งนี้
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
หลังจากที่พวกเราได้สวดมนต์ทำวัดเย็นเรียบร้อยแล้วนะ พวกเราก็ นะตั้งใจ ทำสมาธิเจริญภาวนา นะเพื่อที่จะตักตวงบุญกุศลให้ได้มากที่สุดนะในโอกาสที่ได้มาเยือนวัดเชตวันมหาวิหารแห่งนี้ ตอนนี้พวกเรา ก็เดินทางมายัง บ้านของเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่ง ในเวลาที่เราไปถึงนั้นก็เย็นมากแล้วนะเริ่มโพลเพลแล้ว นะแต่เราก็ใช้เวลากันอย่างคุ้มค่า ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไป นะ ยังบริเวณ ซึ่งเป็นบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นี่พระอาจารย์มัสนิท นะก็กำลังบันทึกภาพพระให้พระอาจารย์ทองลอย นะตรงนี้ก็เป็นทางขึ้น นะ แสดงให้เห็นถึง บ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้นนะก็ หลังใหญ่โต พอสมควรเลยทีเดียว นะตอนนี้ช่างภาพก็ถือกล้องวิดีโอ พาเดินขึ้นไป นะเป็นบันได กว้างนะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเดินมาถึง ชั้นบนบันไดนี้แล้ว เราก็จะเห็น หลุมขนาดใหญ่ ซึ่งว่ากันว่า เป็นหลุมที่สำหรับบรรจุ ทรัพย์สมบัติของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่า นะ คนสมัยแต่ก่อนไม่มีธนาคารให้ฝากสมบัติฝากเงินฝากทอง เขาเก็บสมบัตินะกันเอาไว้ในหลุมแบบนี้นี่เองอ่านี่ นะเดี๋ยวพระอาจารย์สุรินทร์ก็จะ ถ่ายซูมลงไปให้เราเห็นนี่ที่เห็นเป็นหลุมลึกๆนี่คือสถานที่เก็บเงินของเศรษฐีสมัยโบราณ นี่เห็นไหม ถ้าหล่นลงไปแล้วขึ้นไม่ได้เลยนะเนี่ย นะแสดงว่าเงินทองสมัยโบราณนั้นคนรวยก็รวยกันไม่ใช่น้อยๆนี่มีหลายหลุมซะด้วย นี้เราก็มาต่อกันที่ บ้านขององคุลิมาน ซึ่งอยู่ไม่ไกล กับบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นะตรงนี้นะเป็น สถานที่ซึ่งแสดงให้เราเห็นว่า นะบ้านองคุลิมานนั้นก็ไม่ใช่หลังเล็กๆเลยทีเดียวเพราะว่าบิดาของท่านนั้นเป็นปุโรหิตนะเป็นคนร่ำรวย นะดังนั้นบ้านของท่านจึงหลังใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว หลังจากที่เราไปเยี่ยมชมบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และก็บ้านองคุลิมานเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ใกล้จะมืดเต็มทีแล้ว ห่างออกมาอีกประมาณ ครึ่งกิโล นะก็เป็นบ้านของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ซึ่งกินเนื้อที่เป็นบริเวณกว้างเลยทีเดียว แต่ว่ามองเห็นไม่เด่นชัดเหมือนกับบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและก็บ้านขององคุลิมานเพราะว่าบริเวณบ้านของนางวิสาขานั้นยังไม่มีการขุดค้นแต่ประการใด ยังคงเป็นเนินดินเป็นภูเขาเตี้ยๆนะกระจัดกระจายอยู่บริเวณกว้าง อตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วพวกเราก็ เดินทางมาพักกันที่โรงแรมโลตัสนิโก้โฮเทล นะซึ่งเป็นโรงแรมที่ นะแพงมากๆเลยเราพักกันสิบคนเนี่ยอาหารเช้ามื้อหนึ่งอาหารกล่องอีกสิบกล่องสามหมื่นกว่ารูปีเลยครับท่าน ที่เห็นอยู่ในภาพนี้ก็เป็นอาหารมื้อเช้า ที่โรงแรมโลตัสนิโก้โฮเทลนะที่กล่าวถึงในช็อตที่แล้ว อาหารก็เป็นอาหารง่ายๆนะเป็นข้าวต้มมื้อเช้า นะแล้วก็มีกับแกล้มคล้ายๆกับข้าวต้มกุ้ยบ้านเราอย่างนั้นแหละ นะรสชาติก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นักนะก็ฉันกันพอประทังชีวิตไปได้ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูอาหารที่เขา ทำไว้ให้เราตอนเช้าที่ว่าแพงแสนแพง ตอนนี้พวกเราก็มากันที่เมืองพาราณสีแล้วนะเรากำลังเข้าไปชม สารนาถ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนาที่เรารู้กันว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเองตรงนี้เป็นซากของฐานเจดีย์ธรรมราชิกสถูป เป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า มีโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและก็อัสสชิ ทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นได้บรรลุพระอรหันต์ณที่แห่งนี้ ตอนนี้ผู้บรรยายก็กำลัง นะแจกของอร่อยให้กับฝูงกวางที่สารนาถนะซึ่งเป็นสถานที่ที่มีไว้สำหรับให้กวางได้อาศัยอยู่โซนหนึ่งนี่กวางก็มากินผลไม้กันอย่างอร็ดอร่อยเลยทีเดียว ที่สารนาถนี้ นะ มีธรรมเมกะสถูป หรือที่แปลว่าสถูปของผู้เห็นธรรม ศาสนสถานโบราณที่ใหญ่ที่สุดในสารนาถ ซึ่งสันนิษฐานว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาที่นี่ และสารนาถยังรู้จักกันดีในชื่อป่าอิสิปตะนมฤคทายวัน ซึ่งแปลว่าป่าอันยกให้แก่หมู่กวางและเป็นที่ชุมนุมของฤาษี เมื่อพวกเรามาถึงธรรมเมกะสถูปแห่งนี้ นะ ก็ถือว่า สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการทำวัดสวดมนต์นั่นเอง พวกเรา วันนี้ถือว่า เป็นการสวดบทพิเศษนะไม่ใช่ทำวัดสวดมนต์ธรรมดาแต่พวกเราเพิ่มบท นะธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะโดยพวกเราเริ่มสวดกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียวถือว่าเป็นการบูชา แด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็พระอรหันตสาวกคือปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเอง
เตนะสัจวัจเจนะวัจยังสัจสาสเก พุทธังเอวังธมาเนนะยะ
นอกจากนั้นแล้วพวกเราก็ยังตั้งใจ เจริญจิตภาวนาแผ่เมตตา หลังจากที่เราสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรกันเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ถ่ายให้เห็นว่าพวกเรานั้นนะตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันอย่างเต็มที่ตอนนี้พวกเราตื่นกันมาแต่เช้าเลยหลังจากที่ได้พักผ่อนกันมานะ วันนี้เราตื่นกันตีห้าเลยตอนนี้ มิสเตอร์บีเจ กำลังขับรถ พาพวกเราไปยังนะริมฝั่งแม่น้ำคงคา เพื่อไปดูการล้างบาป นะต้องมาแต่เช้าเพราะว่าถ้ามาสายรถจะเยอะคนจะแน่นเลยรถก็จะติดดังนั้นต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วก็เดินทางกันออกมาแบบนี้ อ่าตอนนี้พ่อค้าก็ นำสินค้า มาเทียบกับเรือของเรา เพื่อเสนอขายสินค้า ก็ถือว่า นะ เป็นอะไรที่ น่าตื่นตาตื่นใจ นะการค้าขาย เหมือนกับตลาดน้ำดำเนินสะดวกในบ้านเราเลย นะแต่ว่าแขกที่นี่ค่อนข้างจะ ขายของแพงหน่อยต้องต่อให้ดีก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเป็นรสชาติ นะที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาแห่งนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้ว นะผู้คนก็ทยอยลงมาอาบน้ำกัน บวกกับนักท่องเที่ยว นะที่มาร่องเรือ นะชมรุ่งอรุณตอนนี้พวกเรากำลังไปกันที่ อีกด้านหนึ่ง นะของริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่ว่ามีการเผาศพกันทั้งปีทั้งชาตินี่เห็นกองฟืนแล้ว นะเห็นไฟกำลังลุกแวบๆนะมีการเผาศพกันอยู่ตอนนี้ ทางด้านขวามือก็จะมีกองเศษผ้า นะซึ่งผ้าคลุมศพนั่นเอง ที่โรงแรม บริเวณนี้ก็จะเป็นที่พักสำหรับคนใกล้จะขาดใจตายคนเจ็บหนักๆนะถ้ามีเงินมากๆก็จะมาเช่าโรงแรมมาเช่าเอ่ออพาร์ตเมนต์ที่นี่อยู่อาศัยกัน เผื่อเวลาที่ตายแล้วก็จะได้ทำการฌาปนกิจ ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาแห่งนี้ แล้วก็โกยเถ้าถ่าน ลงไปในแม่น้ำคงคา การทำอย่างนี้ถือว่าต้องคนมีตังค์เท่านั้นจึงจะทำได้ คนจนๆไม่มีปัญญาที่จะมาเช่าอพาร์ตเมนต์หรือ ตึกสูงๆอยู่บริเวณนี้อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวอินเดียซึ่งเราไม่สามารถจะหาดูที่อื่นได้เลย อ่า นี่ก็ กำลังอาบน้ำกัน นะล้างบาปกัน นะมีอยู่คนหนึ่ง นะกำลังไหว้อะไรใหญ่เลยนะเป็นการ บูชา นะบูชาพระอาทิตย์เขาว่าอย่างนั้นบูชาแม่น้ำคงคาเอานี่ซูมให้ดูใกล้ๆโอ้โหกำลังโบกมือสะบัดไหว้ใหญ่เลย นะก็เป็น อีกภาพหนึ่งที่ให้เห็นความเชื่อ นะ ตามแบบฉบับของคนอินเดีย เมื่อเรามาอินเดียเราก็จะได้เห็นความหลากหลายทางด้านศรัทธาทางด้านลัทธิและความเชื่อต่างๆนะเขาจึงบอกว่าอยากจะดูเจ้าลัทธิ ต่างๆให้มาดูที่ประเทศอินเดียมีครบทุกสิ่งทุกอย่างว่าอย่างนั้น นะนี่ก็เป็นสภาพบนเรือที่พวกเรากำลังนั่งไปบรรยากาศดีมากเลยตอนนี้สว่างแล้ว ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น พวกนักบวชของชาวอินเดีย ที่เห็นอยู่นี้เป็นบริเวณ ในวัดจีนไตรรัตนาราม ซึ่งเราก็ไปพักอยู่ที่นี่ ที่วัดจีนแห่งนี้ นะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสารนาถแล้วก็ไม่ไกลจาก แม่น้ำคงคา นะซึ่งการพักที่นี่ก็ถือว่าสะดวกสบายเหมาะแก่การเดินทางไปสารนาถแล้วก็ไปริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันนี้เป็นภายในห้องพัก นี่พระคุณเจ้าของเราก็ไม่รู้ตัวว่ามีกล้องเข้ามาแอบเก็บภาพความเป็นอยู่ภายในห้องพักนี่ โอ้โหนี่เตียงวางอยู่ใกล้ๆกันมีหมอนมีที่นอนเตรียมเอาไว้ให้อย่างดีนี่พระ อาจารย์มหาสมชาย นี่พระครูสุนทรจริยโกศล นะก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยก็ได้เวลาฉันเช้าแล้วนะพวกเราก็ออกมาฉันเช้ากัน เพื่อที่จะเตรียมเดินทาง นะ กลับพุทธคยาสืบต่อไป ที่นี่นะ ก็พระอาจารย์พาชุมพลเป็นเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่วัดจีนไตรรัตนารามแห่งนี้ ก็ได้จัดเตรียมอาหารมื้อเช้าให้กับพวกเรา เตรียมข้าวผัดใส่กล่องไปให้อย่างอร่อยเลยทีเดียวพวกเราก็ยังติดใจข้าวผัด นะฝีมือ ท่านพระอาจารย์มหาภาชุมพล นะผัดใส่กล่องไปให้เราไปฉันกันระหว่างทาง ซึ่งถือว่า นะท่านได้ช่วยอนุเคราะห์ในเรื่องเสบียงให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นี่เป็นบรรยากาศ นะในการฉันเช้า นะประมาณหกโมงเช้าได้ยังไม่ทันสว่างดี นะอันนี้เป็นอุบาสกอุบาสิกาของเราก็มาทานข้าวอยู่ที่โต๊ะใกล้ๆนี้เอง
Thank you นะนี่โบรนา
Thank you
เดี๋ยวขอชั้นลาดเนี่ยเดี๋ยวแจกทุนเออแจกทุนการศึกษาเด็กนานาชาติเดี๋ยวคุณเอาชั้นลาด
เด็กนักเรียนต้องควรให้มากหน่อย
พี่จะขอตำบลเอกขอได้
ตำบลเอก
หน่อย
เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนต้องควรให้มาก
เฮ้ย จะบัตรได้พระราชทานเพลิงกัน ต่อไปว่าจะ เอามาจักเลย
เอาเจ้าหน้าที่มา เหลืออะไรมา
อันนี้เป็นสภาพของห้องน้ำที่ประเทศอินเดีย นะถ่ายให้ดูว่าเวลาที่เรามาอินเดียนั้นเราต้องมีความอดทน นะเป็นความสกปรกนะของห้องน้ำเป็นการตามไปเก็บภาพถึงในห้องครัวเลยทีเดียวบุกครัวอินตราเดียโอ้โหดูสินี่ นะอุปกรณ์ทำครัว นะ ค่อนข้างจะสกปรกเอามากๆเลยทีเดียวนะนี่ใช้เตาถ่านควันขโมงเลยโอ้โห ถ้าทำใจไม่ได้นี่อย่าเดินไปดูชนะถ้าดูเสร็จแล้วนี่บางคนอาจจะทานข้าวไม่ลงเลยทีเดียวเดี๋ยวจะหาว่าผู้บรรยายไม่เตือน ตรงนี้เขาเรียกว่า เขาดงคสิริ หรือว่าถ้ำดงคสิริ เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้า ใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญทุกขกิริยา คือการทรมานร่างกายอย่างแสนสาหัส ตามความเชื่อที่ว่า หากกายทนทรมานได้ จนหลุดพ้นจากความเจ็บปวดได้ จิตก็จะหลุดพ้นจากกิเลสได้เหมือนกันทำให้สำเร็จโพธิญาณได้บรรยากาศ นะบนยอดเขาดงคสิริ ซึ่งมองลงมาที่พื้นด้านล่างก็จะเห็นทิวทัศน์เป็นหมู่บ้านเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาสวยงามมากมายเลยทีเดียว นะแสดงเห็นว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้น ทรงเลือกสถานที่บำเพ็ญทุกขกิริยา นะได้อย่างดีบรรยากาศถ่ายเท นะทิวทัศน์งดงามเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรอย่างแท้จริง เอานี่ไงมาถึงแล้ว นี่เป็นรูป มาปั้นพระพุทธเจ้า ปางบำเพ็ญทุกขกิริยาตอนนี้พาท่านผู้ชมกลับมาที่เจดีย์พุทธคยาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าหลังจากที่เราเดินทางกลับมาจากพาราณสีแล้วเรามีเวลาเหลือก็เลยมาตักตวงบารมีกันต่อ ที่เจดีย์พุทธคยาแห่งนี้อันนี้เป็นภาพของดอกดาวเรือง นะซึ่งชาว ศรีลังกานะชาวฮินดู นำมาบูชาณสถานที่แห่งนี้ ตอนนี้พวกเราก็ เดินสวดมนต์รอบๆเจดีย์พุทธคยา พร้อมทั้งทำการบูชาด้วยดอกไม้ นะใส่ จานโฟมนะซึ่งเขามีวางขายที่ด้านหน้าเจดีย์พุทธคยา เราก็บูชากันทุกรูปแบบเหมือนกันนะเขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตาม
බුදුරජාණෙනි, දෑත නළලේ තබා වඳිනා. වැඳුම් පිළිගත මැන ස්වාමිනී, බෝරුකේ ඇති සෙවණ යට හිඳ ලොවම ජයගත්.
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
हम लाख छुपाए प्यार मगर, हम लाख छुपाए प्यार मगर दुनिया को पता चल जाएगा।
लेकिन छुप छुप के मिलने से, लेकिन छुप छुप के मिलने से मिलने का मजा तो आएगा। लेकिन छुप छुप के मिलने से मिलने का मजा तो आएगा।
हम लाख छुपाए प्यार मगर को पता चल जाएगा।
लेकिन छुप छुप के मिलने से मिलने का मजा तो आएगा, लेकिन छुप छुप के मिलने से मिलने का मजा तो आएगा।
हम लाख छुपाए प्यार मगर। तुम कितने भोले भाले हो, हर बात को खेल समझते हो।